สำหรับคลิปนี้ครับเรามาดูในส่วนของ Core Container ทางด้านล่างนี้นะครับของชุดพัฒนาหรือว่าโมดูลที่ตัว Spring Boot นะครับสร้างมาเพื่อที่จะให้เราใช้งานนะครับ ก็จะมีนะครับประกอบไปด้วย Bean นะครับ แล้วก็ Core แล้วก็ Context S P E L นะครับ ซึ่ง Core Container ครับเป็นแกนหลักของ Spring Boot นะครับ ไม่ว่าจะทำงานใด ๆ ก็ตามก็จะต้องมีการเรียกโมดูลหลักของ Spring Boot หรือว่าโมดูล Core Container เหล่านี้ไปใช้งานนะครับ มาดูแต่ละตัวครับ ตัว Spring Core หรือว่า Core นะครับ ก็เป็นโมดูลที่เป็นแกนหลักของ Spring เป็นส่วนที่นำหลักการของ Dependency Injection มา implement ให้นักพัฒนาใช้งานอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ใช้งานแบบง่ายๆ ตัวต่อมาครับ Bean หรือว่า Spring Bean นะครับ ก็เป็นตัวจัดการในเรื่องของการสร้าง Bean Factory เป็นโมดูลหลักที่ทำงานในเรื่องของ Factory Pattern ที่ Spring implement มาให้นักพัฒนาเรียกใช้ โมดูลต่อมาครับก็คือ Core Context นะครับ หรือว่า Spring Context เป็นส่วนที่ช่วยประสานงานระหว่างโมดูล Core แล้วก็ Bean เป็นตัวช่วยให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึง Bean ตามหลัก ผ่านการตั้งค่าของผู้ใช้ โดยเราสามารถเรียก Context ได้ผ่านทาง Interface Application Context และตัวต่อมาที่อยู่ในโมดูล Core นะครับ ก็คือ Spring E L หรือว่า Spring Expression E L หรือว่า Expression Language นะครับ ที่มีอยู่ใน เจ เอส พี เป็นตัวที่ช่วยให้เราเข้าถึง Java Object ได้บนหน้าเว็บ ส่วน S P L หรือว่า Spring Expression Language ถูกพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเพื่อช่วยให้เราเข้าถึง Java Object หรือว่า Bean บนการตั้งค่า Bean เพื่อช่วยในการอ้างอิงถึง Bean ในระบบของ Spring Container ซึ่งตัว Spring Bean ก็จะสร้าง Object แล้วตัว Context ก็จะเป็นตัวกลางสำหรับผู้เรียกใช้ โดยทั้งหมดก็จะถูกจัดการด้วย Core ที่เป็นแกนหลักของระบบ ส่วน S P E L ช่วยในการเข้าถึงระหว่าง Bean